ขอโอกาสครับหลวงตา ผมนั่งสมาธิมาจะปีนึงแต่ยังฟุ้งซ่านอยู่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลวงตาแนะนำหน่อยครับ
มึงอย่าบอกว่ามึงนั่งสมาธิเลย มึงนั่งฟุ้ง นั่งสมาธิมันก็มีสมาธิสิ มึงจะนั่งกี่ปีมึงไม่ใช่นั่งสมาธิมึงนั่งฟุ้ง นั่งปรุงนั่งฟุ้ง มึงนั่งลอยไปตามสังขารถ้าตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจมันเป็นสมาธิแน่นอน นอกจากสมาธิสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานมันจะเลื่อนขั้นไปเป็นสติปัฏฐานสี่ มีสติอยู่ในกาย จำไหมนะแล้วมึงนั่งฟุ้งนั่งอยู่กับความคิดไหม เอามันก็ไหลไปตามความคิดก็เป็นปกติเป็นธรรมดาได้นี่มึงจะนั่งกี่ปีก็นั่งคิด ถ้ามึงนั่งหยุดคิดนั้นเนี่ยเป็นสมาธิ เมื่อไหร่มึงรวมสงบก็คือไม่คิด จำไหมนะ คือหลวงตาฝึกมา นั่งชั่วโมงครึ่ง ไม่ส่งจิตออกนอกนั่งนั่งธรรมดาไม่ได้นั่งสมาธิแต่มันเป็นสมาธิ ไม่ใช่ว่าเอารูปแบบนั่งขัดสมาธิทำตัวตรงเชิดหน้าพอประมาณดำรงจิตให้ตั้งมั่นอะไรประมาณนี้ไม่มีเลยไม่มีภาษามาปนแค่นั่งปกติย่อนขากระดิกขาดิกดิกดิกเฉยแต่จิตมันเป็นสมาธิ นั่งกระดิกขาด้วยนะ มันเป็นสมาธิทำยังไงก็ได้ ไม่ต้องรูปแบบไม่ต้องอะไรไงถ้าจิตมันเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่ต้องนั่งมันก็เป็นสมาธิทำไมครูบาอาจารย์วันๆก็เห็นแต่นั่งกินกาแฟไม่เห็นทำสมาธิไม่เคยเห็นทำจิตของสงฆ์แต่จิตท่านเป็นสมาธิแล้วจะไปนั่งทำไม ท่านยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่เป็นปกติแล้วเป็นธรรมชาติเป็น auto แล้วมันเสถียรแล้วไม่จำเป็นต้องไปนั่ง action อยู่พอเห็นคนมาแล้วนั่ง action หลับตาพอเห็นคนผ่านมาใกล้ๆก็หลีตาดูแล้วพอเขาเดินผ่านไปแล้วก็ ออกจากสมาธิ กรรมฐานหัวหมอ กรรมฐานเจ้าเล่ห์ เวลาไม่มีโยมก็เป็นกรรมฐานม้อนกิ่วเวลาเห็นโยมก็ action ว่าทำตัวตรงดำรงจิตตั้งมั่นนี่แหละ จำไหมนะ